สงครามกางเกงช้าง สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้ข่าวเรื่องกางเกงช้างกันหรือยัง ผมโคตรงงเลยครับว่ากางเกงช้างเนี่ยมันเอามาดราม่ากันได้ยังไง ก็เลยลองพิมพ์หาข้อมูลเล่นๆนะในหลายๆภาษา ก็ต้องตกใจนะครับ กางเกงช้างนี่มันไม่ได้มาเล่นๆนะ รู้จักกันแทบจะทั่วโลก แล้วก็หลายประเทศก็ต่างพูดถึง บางประเทศนี่ก็ถึงขั้นเปิดศึกแย่งชิงกางเกงช้างกันเลยทีเดียว อ่า เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้จักกางเกงช้างดีพอ เดี๋ยวผมขออธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อน ก็ตามรูปเลยนะครับ กางเกงช้างเนี่ยก็ทำจากผ้าที่พิมพ์เป็นลายช้าง โดยที่ลักษณะลายนี้ก็จะประมาณว่ามีรูปช้างผสมกับลายไทย มีหลายสีนะครับ แล้วก็ทำเป็นกางเกงขาสั้นไปด้วย มันเป็นแนวกางเกงใส่ลำลองสบายๆโปร่งๆนะครับ ความนิยมส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่พ่อค้าแม่ค้านะชอบเอากางเกงช้างไปขายตามสถานที่สำคัญ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติชอบไปเที่ยวกันนะ แล้วความนิยมก็เพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือมีศิลปินชื่อดังจากเกาหลีชื่อว่าแจ็คสันหวัง แล้วก็ศิลปินอีกหลายคนเลยของเกาหลีนะครับ เขาก็ใส่กางเกงช้างเดินเที่ยวเดินไปเดินมานะ และทีนี้ก็เกิดเป็นกระแสค้นหาคำว่ากางเกงช้างแจ็คสันหวัง ต่อมาความนิยมก็เพิ่มขึ้นอีกครับ ก็ใน TikTok นะ ก็จะมีคนที่ใส่กางเกงช้างแล้วก็เต้นส่ายตูดไปมา กลายเป็นที่นิยมไปอีก คนก็ไปหาซื้อกางเกงช้างแล้วก็มาเต้นส่ายตูดไปมาใน TikTok ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นต่อมาอีกครับ ชาวญี่ปุ่นนะ ที่เขาปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ที่ไทยเนี่ย เขาโพสต์ภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติสวมใส่กางเกงช้าง ชาวญี่ปุ่นที่ดูโพสต์เขาก็ชอบไปอีก เป็นที่นิยมที่ค้นหาการสั่งซื้อของชาวญี่ปุ่น ความแรงยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เมื่อปีก่อนเนี่ยมีสองหนุ่มชาวอเมริกันนะ เขาชื่อเนธานโคแมนกับเจมส์บรูค เขามาเที่ยวประเทศเราเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วก็ซื้อกางเกงช้างไปฝากเพื่อนๆที่อเมริกา ถูกใจเพื่อนๆอย่างมาก และทีนี้ทั้งสองคนก็เลยได้ไอเดียขึ้นมา เขาสร้างแบรนด์ขึ้นมาครับ ก็ชื่อแบรนด์ก็แปลว่ากางเกงช้างนั่นแหละ เขาก็หาทุนมาดำเนินธุรกิจนะ ผ่านช่องทางต่างๆ จนในที่สุดเขาก็ได้ทุนมาเกือบ สามแสน เอามาจ้างโรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละ ผลิตกางเกง แล้วรู้ไหมครับ รายได้ปีกว่าๆเนี่ย ทั้งสองคนทำรายได้ เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่ทันใดนั้นทั้งสองคนก็ขายกิจการให้คนจีน เอาละครับ ทีนี้งานเข้าอยู่ในเงื้อมือชาวจีนแล้ว คนจีนเขามีโรงงานของเขาครับ เขาต้นทุนการผลิตเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาเอามาขายส่งนะตัวละ สามสิบ บาท ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าไทยทำไง ไม่รับและจากโรงงานคนไทยเนี่ยไปรับจากโรงงานจีนดีกว่า รับมา สามสิบ ขาย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า กำไรบานเบิก ส่วนโรงงานที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ขอแวบไปทางเขมรบ้าง ทางเขมรเขาก็ทำเป็นแนวๆเดิมนะครับ ก็คือกางเกงช้างมันไม่ใช่ของไทย มันเป็นของเขมร ทั้งทาง Facebook ทั้งทาง YouTube โพสต์ไปทั่วเลยครับว่าคนไทยเนี่ยชอบอ้างว่าเป็นของคนไทย แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะว่าเขายกภาพบนนครวัดมาประกอบอีกแล้ว แม้กระทั่งยูทูบเบอร์สาวชื่อดังของชาวเขมรนะ มีผู้ติดตาม ห้าแสน กว่าคนนะ ก็มาออกตัวว่ากางเกงช้างมันเป็นของชาวเขมร มีใส่มานานแล้วด้วย ก็เพ้อเจ้อกันไปตามประสาเขา แต่ผมก็แอบงงนะว่ากางเกงช้างมันไปเกี่ยวอะไรกับนครวัดได้เนี่ย ตัดภาพกลับมาที่ชาวจีนนะครับ ผมคิดว่ากางเกงช้างเราเนี่ยไม่ได้จดลิขสิทธิ์แน่นอน เขาถึงเอาไปทำกันได้ขนาดนี้ กางเกงที่มีขายเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวไทย กลายเป็นว่าต้องรับมาจากจีน สู้ต้นทุนยังไงก็ไม่ชนะ แต่ก็อย่างที่ชาวโลกรู้กันนะครับว่าคุณภาพของโรงงานจีนเนี่ย เคยได้ยินคำพวกนี้ไหมแบบว่ากระเป๋าเซินเจิ้น กระเป๋าจีนแดง มันเป็นคำดูถูก ความหมายก็จะประมาณว่าเฮ้ยเธอนี่มันกระเป๋าปลอมหรือเปล่า กระเป๋าแบบว่าทุกอย่างยี่สิบหรือเปล่าอ่ะขอนอกเรื่องนิดนึง ผมเคยสงสัยว่าของทุกอย่างยี่สิบเนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจากไหนทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ เคยหาข้อมูลเจอมานะครับ ต้นกำเนิดของทุกอย่างยี่สิบเนี่ยก็มาจากจีน มันเป็นโครงการของเขาที่ว่าจะต้องผลิตของที่ต้นทุนถูกๆ ให้แค่พอใช้งานได้ก็พอ คุณภาพไม่ต้องอะไรมากให้มันแค่ใช้ได้นะครับ เพราะว่าจะให้ชาวจีนที่ยากจนใช้ ไปไปมามาผลิตล้นโรงงานครับ ก็กระจายไปทั่วเลยทีนี้ ก็ก่อกำเนิดกลายเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบในประเทศเราไป ก็เป็นแนวสินค้าพลาสติกรีไซเคิลนั่นแหละ กลับมาที่กางเกงช้างครับ โดยความที่ชื่อเสียงโรงงานจีนเขาเป็นแบบนี้ อ่า ทางเราก็พอจะมีวิธีต่อสู้ละ นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพ แต่ก็ค่อนข้างลำบากนะครับที่จริงเพราะว่าถึงคุณภาพต้องดี แต่ราคาก็ต้องไม่สูงเกินไปอีก ก็ค่อนข้างเป็นโจทย์ที่ยากเลยครับ เพราะว่านี่มันก็เป็นแค่กางเกงใส่เล่นนะครับ มันไม่ใช่กางเกงที่ใส่ออกงาน หลายๆคนก็คงจะมีแนวคิดที่ว่าแค่กางเกงใส่เล่นเนี่ยจะซื้อแพงอะไรนักหนา จะขาดก็ให้มันขาดไปดีตัวละแค่ไม่กี่ตังค์ ดีซะอีกเวลามันขาดจะได้ซื้อใหม่จะได้เปลี่ยนแนวมั่ง ของจริงกับของปลอมดูแล้วก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่อาจต้องยอมรับเลยว่าผมก็คิดแบบนี้นะครับ แล้วบางทีก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าที่มาเนี่ยมาจากไหน แต่ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่ามีทั้งโรงงานจีนโรงงานไทย เพราะงั้นยังไงผมก็จะอุดหนุนโรงงานไทย มีคนเอามาลองเปรียบเทียบกันนะว่างานจีนกับงานไทยเนี่ยต่างกันตรงไหนบ้าง เขาบอกว่าของจีนน่ะเป้าขาดบ่อยขาดง่าย ขาก็สั้นเต่อไซส์ไม่มาตรฐาน แต่นี้ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือว่าแค่อยากอวยเรากันเฉยๆ งานนี้กระทรวงพาณิชย์ว่าไงผมก็ยังไม่เห็นความคืบหน้านะ หรือว่าอาจจะยังมองไม่ใช่เรื่องใหญ่เฉยๆ แต่ก็พูดยากนะ เพราะว่าพลาดไปแล้วพลาดหนักด้วย ก็ยังมีบางคนเรียกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ มันก็ไม่น่าจะได้แล้วนะ ก็พอดีเลยครับ อนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นเนี่ยลาออกยกทีม เรียกว่าลาออกไม่ได้ดิเรียกว่าถอนตัว ก็ไม่รู้ว่านี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกางเกงช้างหรือเปล่า ซึ่งอนุกรรมการชุดใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาแทนในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีนี้แหละ เพื่ออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องลาออกกันยกชุดแบบนี้ จังหวะเป๊ะมากกับกางเกงช้างโดนยึด ทีนี้มาดูความเห็นคนไทยหลายๆคนบ้างดีกว่า คนแรกเขาก็บอกว่าคนไทยตายอย่างเดียวทั้งผักสินค้ามาจากจีนอีกหลายอย่าง เฮ้ยเพื่อนๆครับผมเจอความเห็นน่าสนใจ คือความเห็นนี้นะเขาบอกว่าของจีนคุณภาพไม่ดี ชายผ้าหลุดลุ่ยไม่เรียบร้อย ตะเข็บฝีเย็บก็ไม่แข็งแรง ยกดูเป้ากับแสงสว่างจะเห็นแสงลอดตามรอยเย็บมากมาย สินค้าด้อยคุณภาพหากต่างชาติมาซื้อแล้วเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของไทยผลิตก็จะเสียเลย อ่า อันนี้เขาก็ว่าของจีนนะ ทีนี้ก็มีความเห็นมาตอบกลับ เขาบอกว่าคนที่ซื้อใช้จริงนะ ซื้อของไทยเนี่ยแหละมา เมื่อสองปีก่อนเคยมีชาวต่างชาติเขาทำคลิปเตือนเพื่อนๆชาวต่างชาติด้วยกัน ว่าเวลาซื้อกางเกงช้างของคนไทยเนี่ย ก่อนซื้อนะ ต้องลองดึงตะเข็บรอยเย็บทุกจุดให้ชัวร์ก่อนว่าไม่แหกง่าย ไม่เห็นรอยทางของตะเข็บ เส้นด้ายที่ใช้เย็บก็เส้นเล็กมาก ซื้อแล้วก็จงทำใจ ลงซักปิดน้ำเมื่อไหร่เตรียมใช้เป็นผ้าเช็ดเท้าได้เลย อ้าวยังไงเนี่ยสินค้าไทยไหนว่าคุณภาพ แต่ผมก็ค่อนข้างเชื่อคนยากนะ ผมก็เลยไปเสิร์ชหาข้อมูลดู ปรากฏว่าผมไม่เจอคลิปดังกล่าวนะครับ อันหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าผมหาไม่เจอเองหรือไม่ก็คือมันไม่มีจริง เพราะงั้นเรื่องนี้ผมไม่มีข้อสรุป ความเห็นคนต่อมาเขาก็บอกว่าซอฟต์พาวเวอร์น่าจะเป็นอะไรที่ลอกเลียนแบบได้ยาก ถ้าอย่างนี้จะกลายเป็นเหมือนกับว่าไทยลงทุนโปรโมทเรียบร้อย แล้วจีนก็ก๊อปปี้ไปกินสบายๆ เออ อันนี้ผมก็ว่าจริงของเขานะ ถ้าเราไม่สามารถห้ามไม่ให้จีนก๊อปปี้ได้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องโปรโมทอีกแล้วก็ได้มั้ง ไม่งั้นก็เหนื่อยเปล่า หรือว่าจะโปรโมทเพื่อที่จะรับของจีนมาขาย มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะเนาะ คนต่อมาเขาก็แสดงความเห็นว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คุณภาพนะ มันอยู่ที่ว่านักท่องเที่ยวจะรู้หรือเปล่าว่าไหนของจีนหรือของไทย แต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว แต่ทีนี้ใน Shopee ออนไลน์เนี่ยแหละครับ จะดูกันยังไง ถึงเขาจะบอกว่าของไทยแท้เนี่ย เราก็ไม่เห็นตัวจริงจนกว่าจะได้ซื้อมาแล้ว แล้วอีกอย่างอันที่จริงแล้วนะครับ ของจีนมันก็ไม่ได้เลวร้ายซะทุกอย่าง ถ้าบังเอิญว่าเขาผลิตดีกว่าคนไทยซะอีกล่ะ ปวดหัวเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ